สวัสดีครับ <coughs> ก็วันนี้เอากรงนกมาพ่นนะครับพ่น สองรอบนะครับ สองรอบ ก็ใช้เครื่องพ่นนะครับ ชาวบ้านชาวช่องเขานั่นนะครับ ก็มี8ใบนะครับ อีก3ใบกรงนกเขาชวานะครับ แล้วก็ส่งกองอีกใบหนึ่งรอหวายอยู่นะครับหวายน่าจะส่งวันนี้นะครับถ้าถึงก็จะเร่งให้นะครับ ที่ช่างได้พูดว่าไม่เกิน25นะครับกับน้อง ก็ไม่น่าจะเกิน25ไม่เกินวันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์นี้จะได้ส่งไปที่พานทองให้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนพ่นสีนะครับไม่ได้ตั้งกล้องให้ดูนะครับ จะมาลง2รอบนะครับก็เป็นไปตาม ที่ลูกพี่เขาบอกมานะครับพ่นสีให้รอสีมันเย็น แป๊บหนึ่งก็ จะได้ ซ้ำรอบ2นะครับก็เป็นไปด้วยดีครับไม่มีปัญหาครับสวยอันนี้ขาวดำนะครับ ขาวดำนี่ 3,200 รวมหัวนะครับ รวมส่งครับถ้าใครสนใจนะครับส่งกองครับ ถ้า17นิ้ว 3,500 นะครับ17นิ้ว 3,500 นะครับ จะเป็นแคปซูลนะครับแคปซูล จะมีโค้งขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับโค้งขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับ ตัวนั้นก็ 3,500 เหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ 3,500 17 นิ้วนะครับถ้าจะสั่งใบใหญ่นะครับ รวมหัวมันแพงที่หัวนะครับมันไม่ได้แพงที่กรงนะครับ ก็โอเคนะครับใส่ให้ อาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆแต่ละใบนะครับแต่ว่ามัน ก็โอเคนะครับสมราคานั่นแหละนะครับมันทำยากนะครับแล้วก็เปลืองด้วยนะครับ ใช้ยูนิเทนพ่นแล้วก็ใช้หวายนี่เปลืองมากนะครับ แต่ละใบนี่ใส่เปลืองนะครับถ้าไม่เชื่อก็ลองใส่ดูนะครับใส่ดู เอาไปถักดู นะครับใส่ลายดูว่ามันเปลืองแค่ไหนนะครับเปลืองจริงครับบน ข้างบนนะครับแต่รอบนี้จะเปลี่ยนใหม่คือข้างล่างผมจะใส่เป็นเส้นใหญ่ให้นะครับ5 มิล จะได้เข้า นะครับข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่นะครับมันจะได้ balance กันจะได้สวยนะครับ โอเคครับให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวไปดู ถ้าไปแขวนไว้ข้างในมันจะสวยไหม ครับผมจะให้ดูทีละใบนะครับ ให้รอมันแห้งก่อนผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับไปวางไว้นะครับ เดี๋ยวประมาณ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูทีละใบทีละใบ หรือเปล่า <laughs> ดูอย่างนี้จบไปเลยดีกว่านะครับ อันนี้น่าจะสระบุรีนะครับตรงนี้สระบุรีนะครับ ที่แกสั่งมานานแล้วล่ะนะครับมันติดปัญหานะครับหน้าเก็บเกี่ยวนะครับ ต้องว่าเกี่ยวข้าวนะครับตากข้าวนะครับ ก็โอเคนะครับ อันนี้พ่นให้ก่อน8ใบนะครับอีก3ใบพ่นทีหลัง น่าจะได้พ่นประมาณวันพุธนะครับพ่นวันพุธวันศุกร์ก็จะได้ส่งเลยนะครับจะได้ส่งไปให้นะครับ กับไอ ที่สั่งกับช่างไว้นะครับ ก็ไม่น่าจะเกินวันที่10นะครับ10 ธันวานะครับไม่เกินนั้นนะครับพูดเผื่อไว้นะครับ พูดเผื่อไว้นะครับไม่เกินวันที่10นะครับผมจะทยอยส่งไปให้ทีละเจ้าทีละคนนะครับทีละท่านนะครับ อันนี้บอลลูนนะครับ ราคา <laughs> มันจำกัดไม่ได้นะครับแล้วแต่อารมณ์นะครับแล้วแต่ วัตถุดิบที่ใส่เข้าไปนะครับ ว่าจะมันแล้วแต่อุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปว่าจะดีหรือว่าไม่ดีนะครับผมจะคิดตามอุปกรณ์นะครับไม่ได้คิดตามแบบ ทรงนี้เท่านี้เท่านี้นะครับแล้วแต่ใครจะสั่งมาเท่านี้เท่านั้นนะครับ นะครับมันจะติดกระพี้หมดนะครับติดกระพี้ ครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นลายก็ติดกระพี้หมดเป็นลายสวยหมดนะครับที่ผมใส่ให้นะครับแต่ไหนไม่เป็นลายผมโยนทิ้งหมดนะครับผมไม่เอาใส่นะครับ อันนี้เนาะครับ อันนี้สวยนะครับ ใส่แกน เข้าไปเลยนะครับ แป้นเหยียบผมใส่หน้าบทให้นะครับอันนี้นี่ก็เป็นไม้พยุงตับควายนะครับข้างบนก็เป็นขนุนทองนะครับใส่เข้าไป แต่พวกนี้จะเป็น ไม้ประดู่หมดครับ อันนี้ผมว่ามันเป็นประดู่ อะไรไม่รู้ แต่สวยดีประดู่ป่านะเนาะลายมันเป็นแบบนี้น่าจะเป็นประดู่ป่า มันสวยมากเลยนะครับลายสวยลายอะไรถ้าเป็นแผ่นเป็นหน้าใหญ่แผ่นใหญ่จะสวยกว่านี้นะครับแต่ต้นมันไม่ใหญ่ไง เราจะไปลองหาดูต้นที่มันใหญ่ๆดูว่าเอามาใส่ให้เต็ม แต่ถ้ามันไม่มีขาว แกมมาด้วยมันก็ไม่สวยเนาะครับเนาะ ถ้าจะให้มันแดงอย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะสั่ง แต่ผมว่าแบบนี้มันสวยดีนะครับ อันนี้สวยดีนะครับ การพ่นสีก็จะมี ปั๊มลมนะครับ จะมีปั๊มลม โรตารี่นะครับที่สั่งมานะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ยูนิทงยูนิเทนอยู่ตรงนั้นพัดลมเป่าด้วยเพราะมัน <coughs> เป็นเครื่องเล็กนะครับไม่มีปัญญาที่จะซื้อเครื่องใหญ่นะครับ ก็พัดลมเป่าไปด้วยนะครับพ่นไปด้วยนะครับถนอม การรักษานะครับไม่ให้เขาเครื่องร้อนมากนะครับเอาพัดลมเป่าไปด้วยมันก็ ใช้งานได้นานนะครับพ่น8ใบนี้ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ คือถ้าใช้เครื่องพ่นเนี่ย คือจะประหยัดสีมากนะครับ อันนี้ผม ใช้สีนี่ลดลงเยอะนะครับ แต่ก่อนใช้ เครื่องพ่นธรรมดา คือเปลืองสีมากเลยครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่นี้ก็ไม่ค่อยเปลืองแล้วนะครับมาพ่นบางๆ2รอบนะครับ อันนี้ไม้ขาวดำสวยมากนะครับเงางามมากเลยตัวนี้สวย โอ้สวยสวยมากเลยนะครับ อันนี้โปรโมชั่น 2,800 นะครับ ถ้าปกติผม 3,200 นะครับ ผมไม่ขาย 2,800 ถ้าสั่งเกิน3ลูกขึ้นไปผมก็จะมีโปรโมชั่นให้นะครับ จะไม่เอา แพงมากนะครับจะลดให้นะครับใครสั่งยิ่งสั่งก็ยิ่งถูกนะครับไม่ใช่ยิ่งสั่งก็ยิ่งแพงนะครับ โอเคนะครับวันนี้ได้พ่นสีได้รู้ ข้อมูลนะครับก็ ช่วยสนับสนุนนะครับ กดไลค์นะครับซื้อสติกเกอร์ให้กับคนขายสุ่มด้วยนะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับ ลูกๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับคนขายสุ่มด้วยนะครับถ้าใครกดแล้วหรือว่า กำ <coughs> ลังจะกดหรือว่ากำลังคิดอยู่ ก็ต้องขอกราบขอบคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดเป็นสมาชิกกด สติกเกอร์ให้กับคนขายสุ่มนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ